สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ สิพามาเบิ่ง ดอกไม้ <coughs> ซึ่งนิยมปลูกกัน นะฮะทั่วๆไป ซึ่งเป็นไม้ ในบ้านเฮา คือต้นทานตะวันและต้น บานชื่น ต้นบานชื่น เอ่อเป็นไม้ที่ จริงๆแล้วนะฮะบ้านเมืองเฮา ในประเทศไทยปลูกมาแต่ปูแต่ปลูก ปลูกแล้วก็ เอาไว้ประดับประดาในเฮียนเจ้าของ นะฮะไม้ บานชื่นนี่นะฮะถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็ว่าต้นซิเนีย จริงๆแล้วเป็นไม้ประจำเกิดอยู่อเมริกากลางนะฮะแถวประเทศเม็กซิโก นะเข้ามาในเมืองไทยจนคนไทยคิดว่าเป็นไม้ พื้นบ้านพื้นเมืองของที่เฮานะฮะเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง นะที่นิยมปลูกกันนะฮะบานชื่นนะฮะเป็นชื่อของความ เบิกบานนะความบานความซื่น นะฮะของบ้านเมืองเฮา บางคนที่บ่รู้จักเลยว่าบานชื่นเป็นต้นจังได นะฮะต้นของมันก็คือ มีดอกหลากหลายนะทั้งสีขาวสีเหลือง นะฮะสีชมพูสีม่วงสีแดงโอ้ยปลูกแบบสลับปรับเปลี่ยนกันไปงามหลาย นะครับ เป็นไม้แต่ว่าบ้านเฮาปลูกแล้วก็ คิดว่าเป็นไม้บ้านเจ้าของนะฮะนำบัดนำว่าเวลาเป็นบุญก่อสร้างบุญ พระเวท นะก็มักสิเอาต้นม่อน มาตัดเป็นไม้อันนี้นะฮะ นะมาฝานฝานฝานเป็นแบบละจุ่มสีแดงสีเขียวสีม่วงสีชมพูนะฮะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของแท่นของต้นบานชื่นคือ เป็นไม้แห่งความม่วนซื่นเวลาเป็นบุญเป็นงานนะครับ แล้วก็ คนก็นิยมไปปลูกกันนะหลายๆนะฮะ ให้ซื่นให้บานอันนี้ในเฮียนของคุณ ที่ระดลนี่ก็ปลูกไม้อันนี้คือกันนะครับ ปลูกไม้งามหลายนะฮะเบิ่งแล้วซื่นหูซื่นตา นะคนเห็น กายไปมากก็อยากเข้ามาชมมาเบิ่ง เป็นไม้ ที่มีสีหลากหลาย นะฮะปลูกบ่ได้คัดได้แยกยากนะฮะพอจับลงไปหว่านลงไปในดินเตรียมดินดีๆจักหน่อยหนึ่งนะเอาจอบขุดเอาปุ๋ยคอกเอาปุ๋ย อันนั้นลงไปนะฮะปุ๋ยเคมีแต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ปลูกปุ๋ยเคมี นะพอ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ เอ่อ รดน้ำนะอีกบ่นานก็ขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วก็ พอได้จังหวะหนึ่งนะฮะประมาณสองเดือนนะก็จะออกดอกสะพรั่ง นะออกแล้วสวยงามโอ้ยเบิ่งแล้วซื่นหูซื่นตาดี นะก็อยากเชิญชวนที่เฮามาเบิ่งกันมาโยงมาแย่งกันเออ บ่หลายดอก นะฮะบ่หลายปลูกแซมกันกับต้น ทานตะวันนะทานตะวันก็กำลังออกดอก นะต้นบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็งามนะงามซื่นหูซื่นตาเบิ่งแล้ว นะเบิกบานเป็นตะเอาสาด มาปูกินข้าวแลงนะฮะ ไว้ถ้าเบิ่ง กินไปนำเดี๋ยวเบิ่งดอกไม้ไปนำให้สดชื่น นะสดชื่นหูสดชื่นตาของที่เฮานะก็ขอ เอ่อให้พวกเราได้เห็นความงามของธรรมชาติของต้นไม้นะครับของต้นไม้ เนาะคือขึ้นแล้วสวยงาม เบิ่งซื่นหูซื่นตาดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ หามีผู้อยากมาเบิ่งก็มาเด้อ อ่าแต่ส่วนมากคนก็สิปลูก ไม้ฝรั่งเนาะคุมื้อนี้ปลูก นำคาเฟ่นำ เอ่อสวนกาแฟร้านกาแฟนะฮะริมถนนหนทางนะบักใหญ่บักเขือปลูกแล้วคนก็มักนิยมเข้าไปเบิ่ง ไปถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปถ่ายหยัง นะกับต้นไม้น่ะเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมใหม่ นะฮะซึ่งแต่ก่อนบ่เคยมีเนาะครับเนื่องจากว่า กล้องแต่ก่อนต้องใช้ฟิล์มต้องไปล้างต้องไปอัดแต่ทุกมื้อนี่โอ้ยสำบายนะฮะถ่ายมื้อนี้ลบทิ่มมื้ออื่นก็ได้คันบ่ถูกใจนะฮะก็ เชิญชวนพวกเราเด้อครับเด้อมาเบิ่งมาแยงนำกัน มา เขามานอนเขามาพักเล่น <coughs> นะฮะเพิ่นให้เขามาอยู่นะเพิ่นให้เขามานั่งมาชมเล่นอยู่มากินข้าวปลา <laughs> คือเอาสารมาปูกินนะก็อาจสิบ่หลากหลายดอกเพียงแต่ว่า ครั้งๆต่อไปนะคงสิหลากหลายกว่านี้นะคงสิงามกว่านี้ปลูกหลายกว่านี้อันนี้ลองเบิ่งนะลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด นะลองเบิ่ง นะบางคนรู้จักต้นบานชื่นเด้บางคนมีอยู่เด้รุ่นใหม่ๆนี่บ่คือคนโบราณเฮา นะต้นบานชื่นเป็นจั่งใดเคยเห็นแต่ดอกคอสมอสดอกแอสเตอร์ดอกเบญจมาศดาวเรืองไว้พุ่นเด้ว่าซั่นดอกนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ นะก็มาเบิ่งมาแยงกันนะครับก็ขอ เอ่อ เอาไว้ส่ำนี้นะครับเพื่อเป็นมาตรฐานผู้สำหรับผู้มัก นะฮะการชื่นชมไม้ดอกไม้ประดับทั้งหลายนะครับก็ขอ เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ